เอาสำหรับข่าวแรกนะคะเป็นเรื่องราวของมาตรการนะคะป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นี่แหละนะคะกระทรวงมหาดไทยออกมาตรการป้องกันและก็ลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด -19 นี่จังหวัดขอนแก่น จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดสกลนคร จังหวัดอุดรธานี และก็จังหวัดเลยค่ะ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 นี่เนาะค่ะเบิ่งจากตัวเลขที่เพิ่มขึ้นรายมื้อแล้วเป็นร้อยๆกว่าคนเนี่ยมีแนวโน้มที่สิแพร่ระบาดหลายขึ้น
ค่ะ
รวมถึงประเทศไทยเราเองเนาะค่ะนักท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวท่าอากาศยานที่มีผู้คนเข้าออกจำนวนหลายเนาะค่ะถือเป็นแหล่งเสี่ยงของการแพร่ระบาดของโรคนี้เนาะค่ะการควบคุมอย่างทันเวลาและก็การจำกัดวงกว้างที่เฮาเว้าไปนี่ล่ะการแพร่ระบาดเนี่ยจำกัดการชุมนุมของประชาชนเป็นการป้องกันแล้วก็ลดความเสี่ยงที่บ่เฮ็ดให้การแพร่ระบาดนี้มันขยายวงกว้างไปใหญ่ขึ้นเนาะค่ะเฮาก็เลยมีมาตรการในการดำเนินการปิดสถานที่เสี่ยงต่อการระบาดหม่องแออัดเบียดเสียดพื้นที่จังหวัดใหญ่ๆอย่างเช่นขอนแก่นโคราชสกลนครอุดรธานีเนี่ยเพิ่นบอกแล้วว่าปิดเป็นการชั่วคราวจนกว่าสถานการณ์นี้สิคลี่คลายปิดมาตั้งแต่วันที่
ค่ะ ค่ะ
22 มีนาคมนี่ล่ะ
มื้อวานนี้
แม่น ค่ะสถานที่ปิดนั่นเนาะค่ะก็มีร้านอาหารเครื่องดื่มเนาะค่ะเปิดให้บริการเฉพาะการขายอาหารหรือเครื่องดื่มเอากลับไปกินอยู่บ้าน
บ่ให้กินอยู่ร้าน
ไปซื้อบ่ให้นั่งกินอยู่ร้านบ่ให้มาจอแจแออัดกันอยู่ร้าน
ค่ะ
ค่ะให้ซื้อให้สั่งไปกินที่อยู่บ้านเจ้าของร้านอาหารในโรงแรมที่ให้บริการเฉพาะผู้ที่พักอาศัยอยู่ในโรงแรม
ค่ะ
คือคนนอกนี่บ่รับ walk in ไม่รับ
บ่ได้เลย
รับเฉพาะแขกที่เป็นอยู่ในเกส ที่เป็นแขกอยู่ในบ้านเขาอยู่แล้วนะคะ
อืมค่ะ
ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าร้านค้าปลีกขนาดใหญ่ร้านค้าย่อยในอาคารหรือบริเวณที่อยู่เดียวกันติดกันหลายหลายหม่องเนี่ย
ค่ะ
ยกเว้นธนาคารซูเปอร์มาร์เก็ตร้านขายยาหรือสินค้าเบ็ดเตล็ดที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ แล้วก็ร้านอาหารก็คือกันเปิดให้บริการเฉพาะซื้อแล้วก็กลับไป
กลับไปบ้านเลย
แม่น ตลาดนัดตลาดต่างๆเนาะค่ะสิเปิดให้บริการเฉพาะอาหารสดอาหารแห้งอาหารปรุงสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
ซื้อแล้วก็เมื่อบ้าน
เว้าง่ายๆก็คือแนวอยู่แนวกินเรายังซื้อได้อยู่ปกติขายกันได้ปกติ
แม่น แม่นค่ะ
บ่ต้องหยุด
แม่นค่ะ
ยกเว้นพวกอาจจะเป็นของเล่นเสื้อผ้าเครื่องสำอางนี่
แม่นอันนี้งดก่อนเพราะว่ามันคนสิไปหุ่มหลายเด้เนาะ
งดขายไปก่อนค่ะ ค่ะ
แล้วก็ร้านอาหารสัตว์นะคะร้านขายยาสินค้าเบตเตอร์เลสสินค้าไหนที่จำเป็นต่อการดำรงชีพตอนนี้นี่โดยเฉพาะร้านขายยาเนี่ยจำเป็นหลายเพราะว่ายามเจ็บไข้ได้ป่วยมาตอนนี้คนบ่ค่อยอยากสิไปโรงพยาบาลแล้ว
ค่ะ
นะคะเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีร้านเสริมสวย ร้านแต่งผม ร้านตัดผมหม่องบริการซักผิวหนังเจาะส่วนต่างๆ ในร่างกายนี่ปิดเบิดแล้ว
ค่ะ
สถานที่เล่นสเก็ตโรลเลอร์เบลดเนาะค่ะหรือว่าการเล่นอื่นๆ คล้ายๆกันนี่แหละไปร้านซ้อมเต้นซ้อมอย่างนี้ก็ปิด
อันนี้ก็งดอ่ะต่อมาค่ะในเรื่องของสถานที่ที่ยังสั่งปิดอีก
นะคะ แม่น
ก็จะเพิ่มในเรื่องของสวนสนุก
ค่ะ
สถานที่เล่นโบว์ลิ่งตู้เกมนี่ค่ะปิด แล้วก็ร้านเกมร้านอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
สนามกอล์ฟสนามฝึกซ้อมกอล์ฟสระว่ายน้ำสวนน้ำค่ะ หรือว่ากิจกรรมทำนองเดียวกันกับสระว่ายน้ำสวนน้ำนี่แหละ
ค่ะ
เพิ่นก็ให้ปิดคือกันค่ะ ต่อมาก็คือสนามชนไก่สนามซ้อมชนไก่
ค่ะ
ศูนย์พระเครื่องพระบูชา สนามพระเครื่องพระบูชา
ค่ะ
ศูนย์แสดงสินค้า ศูนย์ประชุม และสถานที่จัดนิทรรศการ สถานที่ศึกษาทุกแห่งทุกประเภทค่ะ
ค่ะ
รวมถึงสถาบันกวดวิชาพร้อม
แม่น
เนี่ยสถานที่รับเลี้ยงเด็กนี่ก็คือให้ปิดหมดเลย
แม่นแล้ว
ค่ะ สถานที่ที่ให้บริการควบคุมน้ำหนักค่ะ หรือว่าจะเป็นคลินิกความงาม สถานเสริมความงามนี่
ค่ะ
สถานประกอบการเพื่อสุขภาพ อย่างเช่นร้านสปา
ค่ะ
ร้านนวดเพื่อสุขภาพ ร้านนวดเพื่อเสริมความงามนวดแผนไทย
ค่ะ
นวดแผนโบราณ
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวจะเร็วจักหน่อยนะคะว่าเดี๋ยวจะมีหลายหม่องอยู่
แม่น
ก็จะมีสถานประกอบกิจการอาบอบนวดค่ะ
ค่ะ
อาบ น้ำอาบอบสมุนไพร
อืม
อบไอน้ำ
ค่ะ
โรงมหรสพ โรงภาพยนตร์โรงหนังนี่แหละค่ะ
ค่ะ จ้ะ
โรงละคร สถานที่ออกกำลังกาย ฟิตเนส
อืม
สถานบริการ
ค่ะ
หรือสถานประกอบการที่ค่ายสถานบริการสนามมวยค่ายมวย
ค่ะ
โรงเรียนสอนมวยสนามกีฬา
ค่ะ
สนามฝึกซ้อมกีฬา
ค่ะ
ร้านคาราโอเกะทุกประเภท
ค่ะ
โต๊ะบิลเลียด
ร้
สนุกเกอร์ทุกประเภทค่ะ
านบริการเกี่ยวกับสัตว์ก็งดไปแล้ว
งดค่ะงด
ปิดไปแล้วแม่น
ค่ะ บ่อตกปลาบ่อตกกุ้ง งดคือกันค่ะกิจกรรมที่คล้ายกับตกปลาตกกุ้งนี่ก็งด
งดเบิดตอนนี้ แม่นค่ะ
ค่ะ นี่คือสิ่งที่เพิ่นประกาศมาห้าม
ค่ะ
นะห้ามในพื้นที่ ขอนแก่นนครราชสีมาสกลนคร อุดรธานีแล้วก็จังหวัดเลย
ค่ะ